ก็แค่โต๊ะจีน5ใบเทาเม็ดมะม่วงนะครับจานต่อไปนะครับเป็นออเดิร์ฟฮ่องกงฮะขนมจีบฮะเก๋าสาหร่ายหอยเชลล์ทอดและเป็นสีสีครับ จานต่อไปฮะกระเพาะปลาผัดแห้งฮะกระเพาะปลาเกรดชั้นดีนะเครื่องทะเลแน่นๆแบบนี้ครับ เป็ดปักกิ่งครับเป็ดกรอบกรุบกรวบแบบนี้นะครับนี้เนื้อเป็ดนะครับเรามาผัดพริกไทยดำ ข้าวผัดปูฮะข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์ผัดสไตล์ร้านเราหอมกระทะสุดๆเป๋าฮื้อฮะเจียนบรอกโคลี่เป๋าฮื้อหนึบๆแน่นๆหิมะนึ่งซีอิ๊วครับตัวใหญ่ๆแล้วล้นจานเสิร์ฟในตัวปลาสแตนเลสนะครับไม่ใส่เส้นใหญ่ให้กวนใจหูฉลามน้ำแดงครับแน่นๆเน้นๆจุกๆกันไปครับท็อปปิ้งด้วยเนื้อปูครับผม รวมมิตรน้ำข้นนะฮะ นี่ฮะมีกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆเด้งๆด้วยครับ แปะก๊วยโอนี้หรือแปะก๊วยราดเผือกใส่เนื้อมะพร้าวใส่ใจสุดๆสิ่งเล็กน้อยที่ไม่เคยมองข้ามครับผมตั้งใจทำนะก่อนกลับบ้านทานแล้วปากหอมชื่นใจ เป็นไงบ้างครับโต๊ะจีนด้วยความใส่ใจแบบนี้กับเราครับโต๊ะจีนตั้งใจทำ